เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการทำเสื้อผ้าคอลเลกชันนะคะตอนนี้นะคอลเลกชันจะด้วยคอลเลกชันด้วยของแบบเนื้อผ้าหรือว่าสีก็ได้นะคะในที่นี้เดี๋ยวคุณครูจะให้ในในคาบนี้เดี๋ยวจะให้หนูทําเป็นเสื้อผ้าคอลเลกชันที่เน้นสีก่อนนะคะให้เป็นธีมเดียวกันนะคะทีนี้หนูครูจะกำหนดสี ไม่ใช่สีไม่ใช่กำหนดสีคู่จะส่งสีไปให้นะคะว่าหนูจะเลือกเอากรุปไหนก็ได้อันนี้คูไม่ฟิกนะหนูจะเอาทุคนไหนก็ได้แล้วแต่ความชอบของหนูทีนี้หนูก็มาที่เหมือนเดิมค่ะตั้งค่ากระดาษก่อนเลยทันแรกก่อนที่จะสร้างงานนะคะก็คือโปสการ์ดนะคะเราสร้างมาหนังอานมันก็จะหน้ามาหน้าโปรแกรมเราแบบนี้หลังจากนั้นให้หนูไปเลือกแบ็กพื้นหลังนะคะแบ็กพื้นหลังที่หนูจะมาลงทําเป็นแบ็กกราวพื้นนะคะ อันนี้ฮูกก็ไม่ได้ฟิกอีกเหมือนกันแล้วแต่หนูชอบเลยนะคะ mm hmm. นะคะเสร็จแล้วพอหนูได้สีหรือแบ็กกราวเสร็จแล้วหนูก็เอามาขยายให้มันลงให้เต็มตัวหน้าโปสการ์ดของเราก่อนนะคะลงเสร็จปุ๊บก็กดฟิกมันไว้เพื่อให้ไม่เป็นแบ็กกราวนะคะหลังจากนั้นก็ให้หนูมาที่ ตัวบวกเลเยอร์นะคะแล้วก็ไปที่รูปภาพรูปภาพาที่คุณครูส่งให้อย่าลืมนะคะไปลบพื้นหลังมันก่อนนะคะพอเราลบพื้นหลังเสร็จแล้วเราก็เอามาจัดวางนะคะอันนี้ครูก,ก็ไม่ได้ฟิกอีกเหมือนเดิมหนูจะใชใ้เป็นแบบไหนก็ได้นะคะ สร็จแล้วหนูก็ฟิกอย่าลืมฟิกนะคะทุกครั้งให้มันอยู่เลเจอร์เราจะได้ทํางานง่ายนะคะเวลาเราแก้ไขหลังจากนั้นให้มาที่เหมือนเดิมค่ะครูขอสักสามภาพนะคะอันนี้ครูโหลดมาให้แล้วภาพภาพที่ครูล้างพื้นหลังไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้อ่าเหมือนภาพจะซ้ํมครูส่งภาพไปให้แล้วนะคะหนูก็เลือกไปแล้วก็ไปลง อย่าลืมล้างพื้นหลังก็พอนะคะไปลบล้างพื้นหลังให้เรียบร้อยก่อนนะแล้วค่อยมาทำนะคะเสร็จแล้วล้างเลยเยอพื้นหลังป็ี้นะคะแล้วก็หอภไปนะคะไม่ค่อยสบายนิดนึงเสียงอาจจะเบาเานะคะถ้าอย่างไงก็ เล่หัวลุ่มเล่นเสียงเอานะลูกเลือกเอานะคะทีนี้อ๋อสักสามภาพแล้วกันนะภาพนี้เราเลือกมาลงให้เรียบร้อยก่อนนะอะ่พอได้เสร็จปุ๊บหรือหนูจะลงสีให้เสร็จก่อนแล้วก็ไปล้างพื้นหลังแล้วก็ค่อยเอามาลงก็ได้นะคะแต่ทีนี้ที่ครูเลือกเป็นแบ็กกราวด์แล้วก็เอาภาพมาลงมันจะทําให้เราเลือกสีในคอลเลกชันมาลงได้ง่ายขึ้นนะคะอันนี้เป็นเทคนิคของ ขาเรียกอะไรนะักออกแบบแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะของครูครูจะหาแบ็กกราวมาก่อนว่าครูจะเล่นเป็นโทนสีไหนเสร็จแล้วครูก็มาเลือกแบบแล้วก็เอามาลงนะคะพอลงเสร็จปุ๊บมันก็จะได้เป็นอ่าประมาณนี้นะคะในการลงมูดบอร์ดของเราหลังจากนั้นก็มาเลือกขยายมันนะคะแล้วก็มาดูโทนสีโทนสีให้หนูไปดูนะคะครูส่งภาพอ่าเดี๋ยวนะครูขออนุญาตนะคะอ่าโทนสี เนี่ยค่ะเห็นไหมคะภูมีให้เราเลือกนะคะหนูจะเอาเป็นเซตไหนก็ได้ให้เลือกเป็นเซตนะคะสมมุติว่าคอลเลคชันนี้หนูจะใช้เป็นโทนสีฟ้ากรุ๊ปนี้หนูก็ใช้ของโทนกรุ๊ปนี้นะคะเลือกไปเลยเอาเฉพาะโทนนี้นะไม่ต้องกระโดดคาบฝั่งนะคะว่าหนูจะเอาอันไหนทีนี้ล็อตนี้ครูจะใช้เป็นโทนสีม่วงม่วงนี้นะคะม่วงนี้นะม่วงนี้หลังจากนั้นครูก็มาดูนะคะเป็นม่วง ออันดับแรกเลยให้หนูวิธีการลงสีที่ง่ายที่สุดและทําให้เราทํางานได้ง่ายก็วิธีการเดิมค่ะไปที่ไม้กระทานะคะแล้วก็มาลงบล็อกให้มันเป็นรอยประนะคะรอยประพยายามดูดีๆนะคะลูกอย่าให้เขาเรียกอะไรอย่าให้ตัวประบมันเปื้อนดูก่อนว่าสีที่หนูจะลงขั้นตอนตอนแรกหนูจะไปลงที่รายละเอียดตรงไหนก่อนนะคะ ครูจะลงที่ปีกตัวนี้ก่อนเพราะฉะนั้นครูจะต้องทําตัวนี้ให้มันเป็นเส้นประให้เรียบร้อยก่อนพอมันได้เส้นประแบบนี้เห็นไหมคะแล้วก็ค่อยไปเลือกที่ปแปลงเหมือนเดิมค่ะแล้วก็มาดูโทนสีเมื่อกี้ครูเลือกเป็นโทนสีม่วงนะคะกรุ๊ปสีม่วงโทนม่วงนะคะครูก็มาลงเสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะใช้ผู้กันแปลงหนูก็เลือกเสร็จหนูก็เอาที่เบอร์อ่าคยกอะไรขยายไซส์ของผู้กันนะคะว่าหนูจะเอาแบบไหน ความหนักบางของสีที่เราเลือกมานะคะอันนี้ครูจะลงที่เบาๆก่อนแล้วก็ใช้เป็นโทนหนาเพื่อดูเลเยอร์สีก่อนนะคะครูอันนี้เทคนิคของใครของมันนะครูไม่ฟิกนะคะอันนี้แต่ว่าครูใช้โทนแบบประมาณสีม่วงนะคะแล้วก็ทำไล่สีไปก่อนนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะว่าหนูจะเอาโทนไหนอันนี้ครูพอดีว่าครูจะใช้เป็นโทนอยากออกแบบเป็นโทนสีแบบม่วงๆนะคะพอเราได้เสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยสีมันสีมันไม,ไม่ไม่สมูทเท่าไหร่นะคะหนูก็ใช้วิธีการแบบเกลี่ยๆไปพอจากจากนั้นพอเราเกลี่ยเสร็จปุ๊บเพิ่มเพิ่มเลเยอร์ของสีเชื่อมสีด้วยการทํารอยเปื้อนตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวรอยเปื้อนเราสามารถปรับให้มันเป็นเล็กใหญ่ได้นะะ เนี่ยนะคะแล้วเราก็มาเชื่อมสีสีมันจะเกลี่ยง่ายขึ้นแล้วก็มันจะสมูทไปด้วยกันเห็นสังเกตไหมคะว่าสีมันกลืนใช้ตัวเมื่อกี้ช่วยนะคะพอเสร็จปุ๊บเราอ่ะหักพึงพอใจแล้วแล้วก็มาที่ตำแหน่งของการเอารอยปรเปล่าเหมือนเดิมนะคะมันก็จะฟิกสีให้เราเห็นไหมคะหลังจากนั้นเราก็มาดูว่าตรงแนวถัดไปเราจะทุงสีอะไรแล้วก็เอาตัวมาลงที่ตัวกระทานะคะเหมือนเดิมแล้วก็มา เลยว่าหนูจะลงสีอันดับต่อไปหนูจะใช้เป็นสีตรงไหนนะคะอย่างที่บอกลบนี้เซตนี้ครูจะใช้เป็นโทนสีม่วงครูก็จะมาดูม่วงของครูนี่แหละโทนหนาโทนเข้มโทนบางของครูนะคะถ้ายังไงก็เลือกกันดูนะลูกเอาที่เราชอบนะคะทีนี้ครูก็จะลงโทนตรงนี้นะคะคก็นหนักเบาก็เลือกสเต็ปเลยแล้วแต่เรานะคะอันนี้ครูไม่ได้ฟิกนะ แต่ขอให้เลือกเป็นกลุ่มของโทนสีเดียวกันนะคะจะนับเมาเดิมะคะ่ะต้องการให้สีมันสมานกันเราก็ใช้ตัวเชื่อมสี มันสามารถกระถิบเข้ากระถิบออกได้นะลูกหนูก็เถิบให้มันแบบให้ตัวเองเกลีย่ยทำงานได้ง่ายนะคะโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็มาตัดออกจำไม่ได้ว่าสีอะไรบ้างก็ไปดูนะคะว่าเรามีแบ็กเสียอะไรบ้าง แล้วเราก็มาเลือก ลงแบบนี้จนครบนะคะนะคะคอลเลคชันผ้าสีม่วงของคุณครูเห็นไหมคะอ,มอันนี้นะคะอันนี้ก็คือเสื้อผ้าคอลเลคชันนะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะทาให้ดูอีกอันนึงนะคะอยลืมกดเซฟนะลูกแล้วก็ใส่ชื่อส่งมาเหมือนเดิมค่ะทีนี้จะมี งนี้ออันนึงคูให้ดูอ่าอันนี้ก็เป็นคอลเลคชันเหมือนกันแบบนี้ก็เรียกคอลเลคชันเหมือนกันนะคะนะนี่กค้ใช้เป็นคอลเลคชันของสีทงชาตินะคะ,ะงานวันนี้มีแค่นี้จ้ะคณค้ชจะให้หนูทําเป็นชุดคอลเลคชันนะจ๊ะทําเสร็จแล้วส่งด้วยนะเมื่อเริ่มจา้าก่อนหกโมงเย็นโอเค สวัสดีค่ะ